ไอ้จะดูกันควรนี่
จับนี่
โอ้เดี๋ยวนี้เขามาแล้วนี่ อันนี้จะเป็นตัวผัดหมี่ ส่วนอันนู้นจะอันนี้ขยะ อะไรนะ ขาไก่ คนนี้ได้หล่นด้วย ไม่หล่นมาแล้ว มันแน่นมันแน่นมันแน่นโอ้นี่ เป็นติ่มซำเนาะ20ประมาณ20 บาท อ๋อนี่ใส่อันนี้ขาไก่นี่
ไม่ คือไม่ตู้แล้วแค่ที่เรา
แล้ว
ก็เล่
เย้องค์ขาว
ตอเล่
สบายดี
จะไปตอเล่มากล่ะ
เย้องงงเราล้ม
เราไม่กินเนื้อ นี่เหล้ามามีเหล้า
เราเมื่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบหล่นแล้ว
มาติโจ ก็ซุปไปอยากกินตีก็มาคือ ไหน ยาเลย
สบายดี
มา
ไอ อันนี้ ว้าว หนึ่ง อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้
20,000 20,000
อันไหน
เนี่ย
ไม่ถึงมันไม่แพงขนาดนั้น
เท่าไหร่
อันเท่าไหร่
10,000อ๋อ10,000 10,000 10,000อ๋อ20 บาท20 บาทอ๋อ9 บาทอ๋อจำเลขผิด จำเลขผิดจำเลขผิด
10,000 is 20 บาท
20 บาทเนาะ
ไม่แต่ที่อื่นมา6,000 8,000
อ๋อมูบ้างเลย
แถวนี้มันก็จะ ในภาพหน่อย
อ๋อเราเอาแล้ว นี่เป็นสั่น แล้วสึกกระตุกอ่ะ ไอ้นี่ ตุกอ่ะ
พิกัดอยู่ที่เรียกอะไรนะแคมป์โขง ใกล้ๆสวนเจ้าอนุวงศ์อนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์
เขาเซ็นอะไรมาน่ะ
มีลายเซ็น
เจ้าโดนแกล้งบอก โดนแกล้ง ไอ้เพชรแกล้งบอก
สัตว์เลย
ใครแกล้งใครแกล้งเจ้า
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวโอ้โหเจ้ามีผู้บ่าวมาแกล้งแล้วแล้วทำไมบลบ
ทั่วทุกอาทิตย์นะครับให้
ซัมเมอร์
ชิมกันเป็นประจำเลย ขอบคุณครับ
ต้องพูดไปเป็น ปิ้งไก่เท่าไหร่นี่
ไม่4,000
ไม้หนึ่ง4,000
อ๋อล่ะ
ชุดไก่
ตุ๊ดไก่ไว้หนึ่ง3,000
ไม่หนึ่ง3,000อุ้ยก็ไม่แพงละสูตรไก่3,000
กำลังคิดอยู่จะกินอะไร
อุ้ยจะมีเจ้าของน่ากิน นี่เราอยู่ที่แคมป์โขงเราอยู่ที่ร้านตำแซ่บ
ไม้เท่าไหร่นะตูดไก่ไม้เท่าไหร่
ส่วนเจ้าร้านยำจีนแซ่บ ส่วนเจ้า ร้านอาหารตามสั่งนี่
จีนปาดอ่ะ ปาด เออข้างนอกเออ
ปาดเนี่ย
มีดเลย
วันนี้เรามาลงแล้วมาลงอีก อันนี้ยำจีน หมูเห็ดเห็ด อะไรเขาเรียกหมูเห็ดเป็ดไก่ อันนี้คือเห็ดเป็ดกับไก่ยังมา
เฮ็ดแปลว่าทำ
ฮะ
เฮ็ดใช่ไหม
หมูเห็ดเป็ดไก่
อ๋อคนละเฮ็ดกัน
อันนี้เห็ด
อันนี้เห็ดอันนี้เห็ด
นั่ง อันนี้ค่านี้ แมนวะ
โดยแมนแมน
10,000 โอเค
ขอบใจเด้อบ่ได้กินก็ได้เสียเงิน
ไม่สุก
อันนั้นเขาเอาแล้วใช่ไหม
มันสุกแล้วบ่
สุกแล้วยัง
ยังไม่สุก วันนี้มันวันเสาร์อยู่ยังวันศุกร์
วันเสาร์แล้ว
เอาวันเสาร์
สุกไหม ผมไม่สุก
เผ็ดไปบาท
ฮัลโหล ละไรเงินแน่นี่
นี่ลูกค้านะเจ้าของร้าน
ค่ะ
นึกว่าเจ้าของร้านนึกว่าเจ๊เจ้าของร้านมาช่วยที่ไหนแล้วเป็นลูกค้าเด้อ
เด็กคุ้มป้ายา
อ๋อโอ้โหแบบว่าตุ้ยนะเนี่ยกินไก่ร้ายเนี่ย
อ๋อหมดบาทเอง
เดี๋ยวมันห้า
ไหลปิ้งเยอะหาแล้ว
ปิ้งมือเดตลาด
เย้
ตอนแรกดิลาล่า
ขับลูก
โอ้มา
แล้วทำไมต้องมีเย่อะไรด้วยแปลว่าอะไรรู้ป่ะ
เ
เย่
เย็บ
แปลว่าอะไรนะ
เฮ้ย
ตอนแรกคืออะไร
ตะเล่ผู้ชายตะเล่
ผู้ชายตอนแรกอันนี้ภาษาลาวภาษาไทยเลยบ่
เฮ้ยจับไป
ล่ะ ลากันดี
ล่ะ
อ๋อ หาให้ด้วย
ไรเงินเลยเดินนะ
รายเงินด้วยรายเงินก่อนบอซุกกับเป็นอย่างเราเอาแล้ว
ชิมเมื่อเลย
คือกินแล้วซื้อเมื่อแล้วเร็วเอาไปเอาถุงมาใส่รายเงินเลย
ตัวไหน
นี่ นี่ก็ซุกแล้ว
สิ้นแล้ว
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 ภาษากำมูแปลว่าสิ้นแล้ว
เจียมหนึ่ง
เอาสามไม้ด้วยทั้งนั้นเด้อ
พระคือเหล่าเราย่อนย่อ
มันนี่สู้อ่ะ
คือน้องแบบมาทำอยู่ตรงนี้กลางแดดนะพี่น้อง
ฟาดหมดแก้วทาเลย
แต่ละ
อ๋อได้แม่
มันฮอน
เยี่ยงอกที่เดียว ฟาด
น้องมาจากซ้ำเหนือ จริงๆซ้ำเหนือคนจะขาวนะแต่ว่ามาอยู่ตรงนี้ก็จะดำหน่อย
นี่แหละของแม่1 2 3 4
เพราะโดนแดดแดดแรงมาก
อันนี้2
ขำยัง
ฟันมือ
ได้หน้าหันมือใหม่ที่ไรกระมูล ว่ามันน่ะนี่นะมันชูรอันนี้ของเพื่อน
แม่ เม
เนี่ย
เห็นยังสาวอยู่
53เดี๋ยวแม่ยังสาวจังได
โอ้ยังสาวยังงามอยู่เนาะ
53 ปีแล้ว
แล้วเมืองลาวเนี่ยวันนี้
แม่นคอยไทยปักเซ่
นะ
ไทยจำปาสัก
วันนี้ เขาเรียกว่าเมืองลาวเนี่ยเขาไปเฮ็ดบุญกันบ่
แม่น
อ๋อเขามีเวียนเทียนเหมือนเมืองไทยบ่
แม่น
เอาวันนี้พระธาตุหลวงก็มีป่ะ
มีมาแหละ ตอนแรก
โอ้โหน่ากินน่ากินดูดูดู เดือดบึกๆเลยเนี่ยโอ้ย อันนี้เนื้อหยังนี่
ทางไฟจะ
เนื้องัว
เนื้องัววัวนะ
เป็นบ้าอะไรเมื่อเรา
เอาไอ้สามไม้เต้าก็บอกย่างให้ค่อยเนาะ เดี๋ยวมันก็ว่าสุกเลย
เบอร์ไหน
ไม่พันมือเรา
ไม่มันเหมือน
ไม่สี่พัน
อ้าวเด็กกัดโม
ตัวเล่
พูดบ่อยนะตอนแรกเนี่ย
รำยอมเองก็เลยโอด
บัตรจีนนี่พอแล้วน่ะ
เอาเลี้ยวละทานดูละเด้นี่ เนาะเนี่ยเอาช่วยแล้วลูกค้าถึงขนาดช่วยแล้วนะ ช่วยปิ้งช่วยปิ้ง ช่วยปิ้ง จะโดนเหมาอีกแล้วมั้งเนาะ
แม่ใส่ถุงเลย
ถึงเลยเรื่องจะกลับบ้านแล้ว พาโดนละ ลูกชายอยากกลับบ้านแล้ว อ้าว ให้ดูกันบรรยากาศแค่นี้เนาะกับบรรยากาศร้านตำแซ่บสวนเจ้านะแล้วก็ร้านยำนะอาหารตามสั่งก็มีน้องๆที่อยู่สปป.ลาวก็มาช่วยกัน หลายคนมาส่วนมากก็จะมาจากซ้ำเหนือเนาะ
ไปเอาตรงใจ
อุดมไซบ่
คนเหนือมีแต่
นี่อุดมไซ เดี๋ยวนี้เขามีรถไฟไปก็กลับบ้านได้เร็วเนาะไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะตะกี้เนาะ ตะกี้ไปลำบากบ่ เดี๋ยวนี้สบายแล้ว น้องเมนกุมหมุนะเป็นกุมหมุเนาะแมนบ่ แต่คนไทยจะเรียกขมุแต่ว่า ภาษาจริงๆก็เรียกกุมหมุนะ
ยังจะใส่ถุงน้อย
เขาเรียกมาหาเงินนะเฮ็ดเวียกนะส่งเงินกลับบ้านส่งไปหลายบ่ปีนี้ หรือเพิ่งมา
ได้2 เดือน
ได้2 เดือน ดีป่ะอยู่เวียงจันทร์กับอยู่กุมมัวอยู่ไหนดีกว่า ไอ้ <laughs> แปลกตรงไหนก็แค่ถามก็อยู่นี่น่าจะดีกว่าเนาะ ได้กินเนาะ นี่ พี่น้องกลุ่มหมดก็มาทำงานอยู่เวียงจันทร์นะ หลายๆคนเนี่ยเอาจริงๆนะ ในแต่ละคนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาเรียกว่ามีแต่สำเนาอะไรนะสำเนาทะเบียนบ้าน สำมะโนครัวเนี่ย บางคนก็ไม่มีบัตรนะก็ยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยนะเพราะว่า ไกล เดินทางลำบาก นี่จะมีบัตรปะ
ฮะ
มีบัตรประจำตัวปะ อันนี้คือน้องเขาคงมีแล้ว
อ๋อมีผัวแล้ว
มีผัวแล้วด้วย เหรอ น้องเขาว่าไง
เขาหยอก
เขาย่อ นี่ใส่เลือดใส่เลือดใส่เลือด
ใส่เลือดใส่เลือด
อันนี้10,000ขายป่ะนี่
ขายขายอันถ้วยหนึ่ง10,000ไหน
เอา10,000เด้อ
บอก